แจ้งข่าว 10,13มกราคม 66 รอรับเงินใครได้บ้าง สูงสุดรายละ 1,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 8 มกราคม 2566 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ
ข่าวสารในวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวนี้ตามที่พาดหัวข่าวนะคะซึ่งก็เป็นการรับเงินนะคะสูงสุดรายละ 1,000 บาทก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก่อนเข้าเรื่องนะคะก็แจ้งข่าวสารสำหรับการแจกเงินมาตรการของขวัญปีใหม่นะคะเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะว่าตัวเองมีสิทธิในการรับเงินของขวัญปีใหม่นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับการแจกเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็ได้รับเงินกันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 แล้วนะคะแต่ก็สามารถใช้เงินได้นะคะจนถึง 31 มกราคม 2566 เลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นมาตรการแจกของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงการคลังค่ะซึ่งก็โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาตรการของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงการคลังนะคะซึ่งก็มอบให้กับกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะซึ่งนั่นก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะได้รับเงินกันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 สำหรับเงินพิเศษนะคะสูงสุดนะคะรายละ 400 ถึง 500 บาทค่ะซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยังได้รับเงินช่วยเหลือในเดือนมกราคม 2566 ก่อนที่จะนับถอยหลังหมดเวลาหมดสิทธิการช่วยเหลือแล้วสำหรับบัตรคนจนบัตรเดิมนะคะซึ่งก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเริ่มใช้บัตรคนจนแบบใหม่กันแล้วนะคะซึ่งก็เตรียมที่จะประกาศผู้ผ่านสิทธิแล้วเช่นกันซึ่งคาดว่านะคะจะเริ่มใช้บัตรใหม่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองค่ะซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรเก่าก็ยังได้รับการช่วยเหลือยังใช้บัตรเดิมได้อีก1เดือนนั่นเองค่ะในส่วนตรงนี้นะคะเงินพิเศษเงินจากปีใหม่ได้เพิ่มคนละ200บาทนะคะสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งก็จะอธิบายแบบนี้นะคะไม่ใช่เงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะทุกท่านเป็นเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทางรัฐบาลเพิ่มเงินพิเศษนี้ให้อีกคนละ200บาทพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ200ก็ได้เพิ่มอีก200ก็เป็น400นะคะและสำหรับใครที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคคนละ300ได้เพิ่มอีก200บาทก็ได้รับถึง500บาทนั่นเองค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็ตอนนี้มีผู้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปจับจ่ายใช้สอยอย่างมากมายเลยทีเดียวคิวยาวเลยทีเดียวนะคะใครที่ยังไม่ได้ใช้หรือยังไม่ทราบนะคะก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านได้รับมาตรการแจกของขวัญปีใหม่นะคะสูงสุดคนละ 400-500 บาทนำบัตรไปใช้จ่ายกันได้ค่ะ ที่ร้านค้านะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะเช่นร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเพิ่มเติมสำหรับเงินช่วยเหลือในเดือนมกราคม 2566 นะคะรอรับเงินในวันที่ 10 มกราคมแล้วก็วันที่ 13 มกราคม 2566 กันได้เลยรับสูงสุดถึงรายละ 1,000 บาทใครได้บ้างนะคะจะอธิบายแบบนี้นะคะในวันที่ 10 ก่อนเลยนะคะ 10 มกราคม 2566 นะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะรับสูงสุด 1,000 บาทนะคะซึ่งกลุ่มเปราะบางนั้นนะคะก็มี 3 กลุ่มย่อยนะคะก็มีเด็กแรกเกิดนะคะผู้สูงอายุนะผู้พิการนั่นเองค่ะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะก็รับเงินอุดหนุนบุตรนะคะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีรับคนละ600 บาทค่ะและสำหรับผู้พิการนะคะมี 2 กลุ่มย่อยนะคะผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีรับสูงสุด 1,000 บาทโอนเข้าบัญชีนะคะและผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปีนะคะรับคนละ 800 บาทค่ะ ซึ่งก็เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้นะคะส่วนผู้สูงอายุนะคะก็มี 4 กลุ่มย่อยนะคะเป็นขั้นบันไดนั่นเองรับ 600 ถึง 1,000 บาทนั่นเองค่ะ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 800 บาทและอายุ 90 ปีขึ้นไปรับสูงสุดรายละ 1,000 บาทค่ะ มาในส่วนของวันที่ 13 มกราคม 2566 นะคะ กลุ่มนี้นะคะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเช่นเดียวกันเลยนะคะ 1,000 บาทสูงสุดนะคะสำหรับเงินค่าบริการผู้ที่ทำงานเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมนั่นเองนะคะสำหรับเงินค่าบริการรับในวันที่ 13 มกราคม 2566 ค่ะสำหรับของเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้กลุ่มพ่อแม่พี่น้องอสมก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ได้รับ 1,000 บาทหรือ 1,500 บาทกันแน่นะคะ ซึ่งก็มีข่าวว่าจะเพิ่มเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมค่าบริการ 1,500 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะยังได้รับวงเงินเดิมนะคะ 1,000 บาทอยู่นะคะ เพราะทางกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ออกมาแจ้งสำหรับเงินเพิ่มค่าบริการนะคะ ในเดือนมกราคม 2566 พ่อแม่พี่น้องอสมก็ยังได้รับเงินค่าบริการคนละ 1,000 บาทอยู่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มาอัปเดตเงินต่างๆนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมจะมาตอบให้ตามลำดับนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ